ในยุคกลางผู้คนใช้วิธีทดสอบว่าผู้หญิงคนหนึ่งบริสุทธิ์หรือไม่ โดยการมัดร่างกายเธอทั้งหมดไว้แน่นกับโครงกลม จากนั้นผมของเธอจะถูกถักเป็นเปียสามเส้น และผูกเปียทั้งสามไว้กับจุดสามแห่งต่างๆ บนโครงนั้น หลังจากนั้นจะสุ่มเลือกคนหนึ่งให้โยนขวาน ถ้าโยนสามครั้งแล้วขวานยังตัดเปียไม่ได้เลย ก็จะถือว่าผู้หญิงคนนั้นไม่บริสุทธิ์ คนแรกที่ออกมาในลานคือสามีของผู้หญิงนั้น เขาตัวเมาแอ โยนขวานครั้งแรก ขวานไปปักสูงเกินโครงกลมไปไกลเลย ชาวบ้านเห็นการพลาดเป้าอย่างน่าขำ หัวเราะกันลั่น สามีที่อยากพิสูจน์ว่าภรรยาตัวเองบริสุทธิ์รีบโยนขวานครั้งที่สอง คราวนี้เกือบเอาชีวิตภรรยาไปเลย แต่เขายังไม่ยอมแพ้ อยากโยนครั้งที่สามทันใดนั้นชายตาเดียวคนหนึ่งก็เดินมาหยุดเขาไว้ ชายตาเดียวคนนั้นเล็งอย่างใจเย็นแล้วโยนขวานด้วยแรงเต็มที่ อย่างน่าเหลือเชื่อ เขาตัดเปียเส้นหนึ่งของผู้หญิงได้อย่างแม่นยำ เมื่อฝูงชนเห็นดังนั้นก็โห่ร้องด้วยความตื่นเต้น จากนั้นเขาโยนขวานครั้งที่สองเปียอีกเส้นก็ขาดอย่างง่ายดาย ทุกคนตะลึงไปหมด หัวหน้าหมู่บ้านคิดว่าครั้งสุดท้ายชายตาเดียวคนนี้คงตัดผู้หญิงครึ่งท่อนแน่ๆ แต่เขาไม่สนใจคำใครเลย หมุนขวานสองสามรอบ แล้วโยนออกไปอย่างแรง อย่างน่าเหลือเชื่อ เปียเส้นที่ยากที่สุดก็ขาดสะบั้นลงอีกเส้น